ตำน้ำพริกปลาทูทีไรทำไมต้องเบิ้ลข้าว แม่ขอจัดลำดับเมนูน้ำพริก เป็นเมนูเปลืองข้าวเป็นลำดับต้นๆเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยจริงๆค่ะ พูดเฉยๆเดี๋ยวกลัวจะไม่เชื่อ งั้นเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้ใช้เทคนิคการย่างพริกหรือใดๆแบบนี้ค่ะ สะดวกมาก ก่อนอื่นเตรียมวัตถุดิบต่างๆดังนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะไปตั้งกระทะค่ะ นำพริกสดหัวหอมกระเทียมแล้วก็ปลาทูมาย่างบนกระทะแบบนี้ ย่างด้วยเตาแก๊สนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆกลับวัตถุดิบต่างๆที่เราย่างให้สุกสม่ำเสมอกันค่ะ ใจเย็นนิดนึงนะคะ การทำแบบนี้เนี่ยก็จะสะดวกมาก ไม่ต้องก่อไฟให้ยุ่งยาก ที่สำคัญวัตถุดิบที่เราจะนำมาตำน้ำพริกก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกค่ะทุกคน พอสุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักเอาไว้ก่อนค่ะ รอให้ปลาทูเย็นตัวก่อน ช่วงระหว่างนี้เราก็จะนำพริกหัวหอมกระเทียม รูดใส่ลงไปในครกเลยจ้าทุกคน แล้วก็ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ความแหลกเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ ถ้าเราตำละเอียดก็จะได้น้ำพริกที่มีรสชาติจัดจ้านค่ะทุกคนค่ะ แม่ฝนก็ตำละเอียดประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ละค่ะทุกคน ต่อไปก็จะไปแกะปลาทูกันละค่ะ แม่ฝนก็จะแกะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ แล้วก็พยายามแกะก้างออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเวลานำไปตำน้ำพริกเนี่ย เวลาทานไปแล้วเจอก้างเนี่ยก็จะเซ็งเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกออกให้หมดเลย หรือว่าเวลาเราตำไปแล้วเจอก้าง ก็เก็บออกให้หมดเลยนะคะ ตำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปปรุงรสได้เลยค่ะ แม่ฝนก็จะใส่ผงนัวหรือว่าผงชูรส ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำอุ่นประมาณสัก 1-2 ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว ส่วนผสมเนี่ยปรับรสได้ตามความชอบเลยนะคะ หรือถ้าไม่มั่นใจใส่ทีละหน่อยไปก่อนแล้วค่อยเติมค่ะ แล้วก็ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทีนี้เราก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะ ถ้าอร่อยถูกใจแล้วแม่ก็จะใส่ต้นหอมผักชีที่เราซอยเอาไว้ลงไป แต่ขั้นตอนนี้ไม่ต้องตำนะคะ เดี๋ยวต้นหอมผักชีของเราจะช้ำ เดี๋ยวจะไม่สวย ใช้ช้อนค่อยๆคนแบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลย น้ำลายไหลค่ะ ทานคู่กับผักสด ผักลวก ข้าวสวย ข้าวเหนียว เข้ากันมากๆ ลองไปทำดูนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้แม่ฝนก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอตัวไปทานข้าวก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย